คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ผมต้องการมาให้กำลังใจนะครับกับ เพื่อนๆชาวสวนทุเรียนทุกคนนะครับ ที่ติดตามผมอยู่แล้วก็ อยู่เป็นเพื่อนกันมาเนิ่นนานนะครับ ไม่มีอะไรมากจริงๆสำหรับการทำทุเรียนนะครับ ดูตัวผมเป็นตัวอย่างนะประสบการณ์ การทำไร่ทำสวน ต่างๆนานาน้อยมากนะครับ แต่ฝ่าฟันมาได้ถึงทุกวันนี้นะครับเรียนรู้ไปครับ เรียนรู้ไป สวนทุเรียนสวนนี้นะครับนี่ สวนปีครึ่งของผมยังไม่ถึงปีครึ่งดีครับปี5เดือน ประมาณปี5เดือนยังไม่เต็มนะครับ ดีไม่ดีเนี่ย จะได้ลูก ก่อนสวนทุเรียนเก่าของผมบางต้นนะครับ ที่ปลูกมาก่อนถึง3ปีนะครับ บอกง่ายๆว่า แซงได้เลย3ปีนะครับ ผมจะมา พูดเฉพาะในสิ่งที่จำเป็นจริงๆนะครับในการทำสวนทุเรียนนะครับ ที่เหลือคุณก็เรียนรู้ไปนะครับเรียนรู้ไป เรียนรู้ไปปรับแต่งไป ทำยังไงก็ได้สวนคุณนะครับทำยังไงก็ได้ในสวนคุณทำยังไงก็ได้ให้เขาสวยนะครับทำยังไงก็ได้ให้เขารอดนะครับ ไม่ต้องอยาก ให้ใคร มาทำเหมือนเราไม่ต้องมี ข้อกำหนดอะไรนะครับไม่ต้องมี เอาตัวเองไปผูกมัดกับอะไรนะครับว่าสิ่งนี้ถูก สิ่งนี้ผิด แบบนี้ถูก ฉันเข้าใจถูก คุณ ทำแบบนั้นมันผิด คุณทำแบบนั้นมันไม่ดีฉันเข้าใจถูกฉันทำถูก ไม่ต้องมาเก่งกันในโซเชียลนะครับเอาเป็นพื้นที่ดีๆนะครับอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะครับเรื่องการทำสวนทุเรียนเก่งในสวนคุณนะครับ ตัวผมเองก็เหมือนกันนะครับไม่ได้อยากโอ้อวดนะครับช่วงแรกๆมีคนเรียกผมอาจารย์อาจารย์เยอะผมห้ามเป็นประจำว่าอย่าเรียกผมอาจารย์นะครับผมไม่ได้เหมาะกับตรงนั้น ผมก็แค่ชาวสวนทุเรียนรุ่นพี่นะครับ ทำมาก่อนคุณแค่แป๊บเดียวเอง ไม่ได้เนิ่นนานด้วย เพียงแต่ ชอบศึกษา หาความรู้นะครับทำไปในแบบของคุณทำไปในส่วนของคุณนะครับ โอเค มาลงกัน รายละเอียด สิ่งใดบ้างขาดไม่ได้นะครับคุณจะทำในแบบไหนก็ตาม จะฉีดยา อาหารเสริมทางใบจะฉีดยาลาไม่ฉีดยาลารอดหมดนะครับทุเรียนก่อนเอาลูก3ปีผมจะบอกให้ว่ารอดหมดนะครับ สิ่งใดที่จำเป็นบ้างนะครับ ผมลงลึกไปในทุเรียนภาคอีสานนะครับ1ทุเรียนภาคอีสานขาดไม่ได้นะครับทุเรียนเล็ก ปีแรกน้ำถึงนะครับ ใจผมอยากให้ทุกวันนะครับ ผมอยากพูดว่าให้ทุกวันนะครับ จริงๆส่วนผมก็ให้ทุกวันเหมือนกันครับให้ทุกวัน จะมีช่วงหน้าแล้งนะครับแล้งจัดดูสภาพดินนะครับดินที่เป็นดินทรายนะครับแล้วก็เป็นดินขี้หินแห่นะครับ คุณต้องโชยน้ำเช้าเย็นนะครับ โชยไม่ถึงกับลดนะครับแค่ลดอุณหภูมิหน้าดินลงนะครับ แล้วก็มีคนถามเรื่องดินขี้หินแห่ผมมาหลายนะครับถามย้ำผมไม่รู้ว่าไปดูมาจากช่องไหนนะครับแล้วไม่รู้ว่าไปดู ยังไงมานะก็ไปดูช่องเขาแล้วก็มาถามผม ว่าจะปลูกตีดินขี้หินแห่มันได้นะครับมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับดินขี้หินแห่มันมีข้อเสียพอๆกับดินทรายเลยนะครับ อุ้มปุ๋ยก็ได้น้อยนะครับ ดีอย่างเดียวก็คือระบายน้ำดีนะครับ อุ้มปุ๋ยได้น้อยหินห่อน ทุเรียนเล็กเนาะไอ้เขายังไม่มีร่มเงาโดนแดดนะครับ ขี้หินมันห่อนนะครับก้อนหินนะมันร้อนนะครับ คุณลองถอดรองเท้าเดินไปดูในหน้าแล้งนะดินทรายกับดินหินแห่นะครับมันห่อน ห่อนห่อนตีนนี่แหละครับ ร้อนเท้านี่แหละครับร้อน เดินเข้าไปจะรู้สึกอบอ้าวและร้อนนะครับ น้ำไม่พอต้องโชยนะครับคือลดอุณหภูมิหน้าดิน ไม่ได้ดีที่สุดนะครับดินหินแห่นะครับ ฟังให้ชัดเจนนะครับถามผมเยอะหลายครั้งมากแล้วถึงขนาดไปซื้อดิน หินแห่นะครับมาถม เอามากองนะครับอาจจะเห็นในเน็ตในอะไรแถวภาคตะวันออกนะครับ เขาไม่สามารถหาดินร่วนได้นะครับมันเป็นภูเขานะครับเป็นภูเขาหินขีนแห่นะครับแบบนั้นนะครับ ดินที่ดีที่สุดคือดินขีนแห่นะครับ ปีแรกเลยน้ำถึงนะครับ เลยปีแรกมาแล้ว ปุ๋ยถึงนะครับ โอเคไหมปีแรกน้ำถึงใส่ปุ๋ยแค่น้อยๆนิดๆนะครับ ปุ๋ยนี่ใส่น้อยนิดมากปีแรกนี่ใส่แค่พยุงชีพนะครับ เอาให้เขารอดก่อนเอาให้เขาติดก่อนนะครับ บางคนจะติดดีติดอีลีล้อกับ6 เดือนก็มีนะครับแต่ว่ายอดนี่เดินมาตั้งแต่2 เดือนแล้วนะเดินแบบยาวๆเลยแต่ว่า ยังไม่แข็งแรงยังสะสมอาหารไม่ได้ยังอะไรไม่ได้ยังกระท่อนกระแท่นอยู่ จะมาเริ่มติดดีก็6 เดือน7 เดือนนะครับ ปีหนึ่งนี่ก็แข็งแรงแล้วล่ะครับพร้อมโตนะครับเรื่องปุ๋ยนะครับ เรื่องปุ๋ยใส่ยังไงใส่แค่ไหนไปดูค้นคลิปหลังๆผมได้เลยมันมี หลายอย่างรายละเอียดเยอะ อย่าไป ซีเรียสเรื่อง ต้องเตรียมสภาพต้อง เตรียมความพร้อม ต้องอะไรมากมายนะครับดูเบิงรูปแรกผมนะเบิงไอ้นั่นหากยางผมนะ ให้บริไทย40 ปีครับ ตอนปลูกก็ไม่ได้ไถอยู่ อันนี้แค่ไถนาดินนะครับไถขึ้นมากบนะครับไม่ได้ไถไอ้ตรงข้างล่างมัน ไม่มีเวลานะครับปกติเขาทำสวนกัน ไถกัน 5-6 ครั้งนะครับตากดินกลับไปกลับมาแล้วก็ค่อยไถยกฟูขึ้นมาอันนี้ไถข้างๆเข้ามากบตรงกลางเลยครับไถยกฟูรอบเดียวนะครับ กับเบิงหากยางแบบนี้นะครับ ชีวิตมัน เป็นแบบนี้นะครับ ชีวิตมัน เลือกไม่ได้นะครับไม่ได้ มีเงินถุงเงินถังเอารถจกมาจก แบบง่ามปั่นเต่าแบบง่าม ไม่ใช่ทุกคนจะทำแบบนั้นได้นะครับ ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ รู้ตัวเองนะครับ รู้ตัวเองรู้สภาพตัวเองนะครับอย่าไปฝืน อย่าเอาเงินไปทุ่มกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ รับสภาพได้ต้องรับใจเย็นๆครับใจเย็นๆก็รู้ว่ามันไม่ดีที่สุดแหละ แต่ชีวิตเราก็ได้แค่นี้ก็ทำแค่นี้ ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ 1น้ำถึง ปีแรก2ปุ๋ยถึงหลังจาก1ปีนะครับ การปรับปรุงสภาพปรับแค่ พอไปได้นะครับไม่ต้องเอาเลิศเอาแค่น้ำไม่ขังนะครับอย่างของผมเนี่ยไม่ได้ไถ บริเก็บหากยางออกบริไถข้างล่างนะครับไถแต่ข้างๆมากบเพื่อให้น้ำเขาไหลออกนะครับเพื่อเป็นการยกเต้านะครับ สำคัญมากเรื่องการขังน้ำนะครับ แม้แต่ผมเคยเห็นคนที่ทำเป็นแอ่งนะครับเป็นแอ่งขังไว้ แต่ขังรอบๆนอกนะครับแต่ตรงไอ้รากแก้วตรงโคนเขาก็สูงขึ้นมานิดนึง ไอ้คนที่เขาลดนานๆลดทีเนาะเขาก็ทำแบบนั้น ก็รอดมาได้นะครับก็ไม่รากเน่า น้ำ ปุ๋ย ขาดไม่ได้เลยสำคัญจริงๆนะครับ ถามกันเป็นประจำผมก็เห็นรูปแล้วล่ะผมก็รู้ในใจแล้วว่า ทุเรียนเนี่ยมันไม่ใช่พืชที่ปลูกทิ้งปลูกขว้างได้นะครับบ่แม่นว่าจะปลูกแล้วก็แล้วเลยนะครับบ่แล้วอีหลีครับ สารเคมีป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืช แมลงต่างๆเพลี้ยเนี่ยตัวหนักหนอนเนี่ยตัวกินหายแมงปีกแข็งนี่หายทั้งต้นนะครับหนอนนี่หายทั้งใบหายทั้งยอดแมงปีกแข็งนี่หายทั้งต้นนะครับยอดกินกุดเลยนะครับเพลี้ยนี่ตัวทำใบร่วงยอดร่วงนะครับ ใบเก่าร่วงใบใหม่ร่วงนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ถ้าสวนคุณนะครับยัง สร้างระบบระเบียบไม่ได้เหมือนสวนผมนะครับทำให้เขาแตกยอดพร้อมกันไม่ได้นะครับ คุณจำเป็นต้องฉีด เอาเป็นว่าไม่ต้องฉีดทุก10วันก็แล้วกันไม่ต้องฉีดทุก10วันก็ได้นะครับถ้าใบแก่แล้วนะครับใบเพสลาดไปแล้วไม่ต้องฉีดนะครับ ถ้าเขาแตกไม่พร้อมกันคุณต้องเริ่มฉีดช่วงที่เขาตั้งปีนะครับ ฉีดไปเรื่อยๆจนกว่าทุก ต้นในสวนของคุณจะพ้นระยะเพสลาดนะครับเพี้ยถึงจะไม่ลง เพี้ยที่ลงใบแก่มีเฉพาะลายแดงเท่านั้นนะครับ มีเฉพาะลายแดงเท่านั้นที่ลงใบแก่นอกนั้นลงยอดอ่อนหมดครับ โอเคไหม แล้วลายแดงเนี่ยเห็นตั้งแต่ไก่โหนะครับประสบการณ์ชีวิตจะสอนคุณนะครับ สมัยก่อนผมมันไปหาเพียจักจั่นฝอยเดินไปแย่งอยู่ไกลๆต้นมันไปซองใบไปพลิกเบิงใบโอ้ย ซุมื้อนี่สิได้ไปย่อฮอดย่างไก่มันยังครับต้นทุเรียน ห่าง20เมตรก็ยังรู้แล้วว่าเพี้ยจักจั่นลงนะครับ ใบโค้งๆหงิกๆงอๆเป็นวงพระจันทร์ใช่เลย ยอดโค้งๆยอดข้างบนยอดบนสุดคอโค้งๆดำๆเห็น งอๆแงกลงมานี่แมนโหลด เพี้ยไฟ ไรแดงเหมือนกัน ประสบการณ์จะสอนคุณนะครับเห็นตั้งแต่20เมตรเหมือนกัน ใบมนๆเปื่อนๆแป้งแมนโหลดครับแนมเข้าไปใบมนๆใบเปื่อนๆนะครับ ใบไอเขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้มองเข้าไปมันจะเหมือนไอ้ผงแป้งเปื้อนอยู่ไอ้หนาใบนะครับ ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้นะ สารป้องกันและกำจัด แมลงศัตรูพืชนะครับทั้งหนอนเพี้ย แล้วก็ แมงปีกแข็งขาดไม่ได้ ของผมเนี่ยฉีดทุกระยะใบ บางทีต้นใหญ่ขนาดนี้ผมก็2 เดือนฉีดทีนึงผมก็ทำได้ ขอโทษครับเพราะว่าสวนผมสร้างระบบขึ้นมาแล้วนะครับคุณต้องกลับไปดูเรื่อง คลิปของผมเรื่อง ทุเรียนงามเสมอทุกต้นทั้งสวนนะครับ มันจะเป็นการสร้างระบบขึ้นมาให้ทุเรียนแตกยอดพร้อมกันทั้งสวนนะครับ บางเทื่อผมก็2 เดือนฉีดเทื่อนึงนะครับเอา ยอดต้นใหญ่ๆซ้ำนี่ก็ประมาณ2 เดือนฉีดระยะเดียวกันเลยครับ ทีเดียวแล้วแต่ว่าถ้าของคุณเนี่ย ยังสร้างระบบระเบียบตรงนี้ไม่ได้คุณมาทำเหมือนผมไม่ได้นะครับ คุณต้องฉีดตลอดเลยตั้งแต่เริ่มมีตั้งปีในสวนก็ต้องเริ่มฉีด ฉีดไปทุก7 วันหรือ10 วัน จนกว่าทุกต้นในสวนจะพ้นระยะใบเพสลาดนะครับ จากใบเพสลาดใบเขียวไปไม่ต้องฉีด ยกเว้นเดินกายแล้วเห็นลายแดงก็ค่อยมาฉีดลายแดงกับเพี้ยหอยนะครับเพี้ยหอยก็เห็นตั้งแต่ไกลโหกันครับ ย่างไกล20 เมตรก็เห็นแล้วครับเพี้ยหอย ใบเป็นตะปุ่มตะปำเป็นลายๆอยู่ปานนั้นเป็นจุดๆแปลวๆอยู่ปานนั้นเนาะ สิบ่เห็นจังใดเนาะครับ ประสบการณ์จะค่อยๆสอนคุณไปนะครับ อัน ผมเฮ็ดคลิปปีแรกๆผมเฮงผ้าเอากล่องมือถือไปขยายเบิ่งใบทุเรียนหาเพียไฟหาไรแดงโอ้ยซุมื้อนี้ย่างอัน กายแบบไกลก็หูแล้วนะครับ นั่นแหละก็คือประสบการณ์จะสอนคุณนะครับ ขาดไม่ได้ก็ยากำจัดนะครับแล้วก็ น้ำนะครับ ปุ๋ย ลงมาในรายละเอียดปุ๋ยนิดนึงนะครับ เรื่องปุ๋ย แบบชัดๆคุณต้องไปค้นหาคลิปเรื่องปุ๋ยของผมเองนะครับมันพูดเยอะพูดยาวนะครับ ย้ำไว้อีกนิดนึงปีแรกๆนะครับ อย่าใส่ปุ๋ยเยอะนะครับใส่น้อยนิดจริงๆนะครับเป็นใส่เป็นยุบอะครับ ใส่ไปก็หายไปตับต้นหญ้า หายไปกับ <laughs> ลกๆป่าๆหายไปมองไม่เห็นหรอกครับ ถ้าอยากใส่จริงๆนะครับอยากดูแลเขาจริงๆก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับช่วยได้ ช่วยให้เขาแข็งแรงได้ครับ เห็นเป็นก้อนเป็นกำหน่อยปุ๋ยเคมีใส่แต่น้อยนะครับ ส่วนเรื่องสูตรปุ๋ยและปริมาณก็ไปค้นหาเอาในคลิปนะครับ หลังจาก1ปีไปนะครับ ต้องการปุ๋ยเยอะแล้วล่ะครับต้องการปุ๋ยเยอะแล้ว สูตรเสมอนี่ขาดไม่ได้แล้วล่ะครับทำให้ ลำต้นใหญ่กิ่งใหญ่นะครับ ปริมาณการใส่ก็ทำมาหลายคลิปแล้วครับ แค่นี้เองครับทำสวนทุเรียน น้ำปุ๋ย ยากำจัดแมลงป้องกันกำจัดแมลง3อย่างแค่นี้ครับ รอดครับคุณจะฉีดอาหารเสริมทางใบหรือไม่ คุณจะฉีดอะมิโนหรือเปล่าคุณจะมีธาตุรองเสริมหรือเปล่าคุณจะฉีดยาเชื้อราหรือเปล่าใช้ไตโคเดอร์มาหรือไม่ ใช้คีโตเมียม หรือเปล่าใช้ไมคอไรซาใช้ BS หรือเปล่าอันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญอยู่แค่3อย่างนะครับ น้ำปุ๋ย ยากำจัด แมลงศัตรูพืชขาดไม่ได้จริงๆยากำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับขาดบ่ได้ตัวนี้ขาดบ่ได้ ขาดแค่ครั้งเดียวใบเบิด ทั้งต้นนะครับหล่นมาแต่ยอดเลยล่ะครับ ขาดไม่ได้แค่นี้เอง ที่เหลือจะทำให้เขาสวยขึ้นได้ยังไงสวยขั้นสุดได้ยังไงสวยสุดๆได้ยังไง ดูแลยังไงปรับยังไงเปลี่ยนยังไงเป็นเรื่องของคุณนะครับ ทำให้เป็นรูปแบบของตัวเองนะครับ มีแค่นี้เองปลูกทุเรียน เนาะผมก็คิดว่า พูดได้แค่นี้ตัวผมตอนนี้พูดได้แค่นี้เอาไว้ผมได้ลูกได้ขายแล้วผมก็สิ คุยไงกูนี่อยู่ <laughs> ตอนนี้ก็ ชีวิตเหมือนนับเวลาถอยหลัง นับถอยหลังเข้าสู่3 ปีปีครึ่งแล้วครับ ส่วนเล็กผมก็ครึ่งทางแล้ว บ่เอาหลายดอกบ่เอาเป็นหลานเป็นยังน้ำเขาดอกครับ เอาแต่พ่อค่าเทอมลูกกับพ่อแล้วนะครับ แค่นั้นแหละชีวิตอยู่ไปเป็นชาวสวนไปนะครับ มีบ้านผมมีบ้านที่ร่มรื่นแล้ว เหลือแค่สวนผมปรับสภาพให้เป็น รถตัดหญ้าเข้าได้แล้วก็ยกฟูตลอดมันก็จะเป็นร่องสวนแบบสมบูรณ์ผมก็จะมีบ้านในสวนนะครับ ชีวิตไม่ได้ง่ายนะได้ ตัวผมเองก็ไม่ได้ง่ายได้ความ ช่วยเหลือจากครอบครัวนะครับ จากคุณพ่อคุณแม่ ช่วยตลอดครับแม้แต่บ้าน เพิงลูกหลาน <coughs> ลูกสาวผมนั่งเหตุการณ์บ้านอยู่เพิงมัน มาเล่นไฟมันตอดเอา แผลพิษผึ้งด้วยผื่นขึ้นเต็มตัว ย่าก็จกเงินให้นะครับ มาให้ทำบ้าน มิดชิดมีกระจกมีมุ้งลวดนะครับ กันผึ้งกันแมงวันได้แมงวันหลายอีหลีเพราะว่าผมใช้ปุ๋ยขี้ไก่เป็นหลักกับสวนกล้วยนะครับ สู้ไปครับสู้ไปตามที่เราทำได้นี่แหละมีก็ใช้เงิน ไม่มีก็ตามสภาพ บ่ต้องว่ามาวางแผนการปลูกที่ดี การเอารถเอายางเขามันบ่เป็นทุกคนเช็ดใจแบบนั้นนะครับ แผนอย่างเดียวที่คุณจะวางคือระบบน้ำนะครับ มีระบบน้ำที่ดีนะครับ เพียงพอกับหน้าแล้งนะครับแล้วก็ ลดได้ตลอดนะครับไม่เกิดปัญหาอะไรก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนจะมายกฟูให้สวยมายกเต่าให้สวยกวาดคาด หากยางห่างยางออก มันเป็นเรื่องรองๆล่ะครับปล่อยไป3 ปีเขาก็พูเบิดแล้ว หากไม่นะตอนที่เขาพูแล้วเขายังเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเขามี จุลินทรีย์บางตัวที่อยู่กับรากไม้นะครับมันย่อยสลายและกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับ สู้ไปครับ1 ปี 5 เดือน เท่านี้โอเคไหมกับทุเรียนผม สูงเยอะกว่านี้ก็มีครับ สูงไป4 เมตรแล้วก็มีผมก็ไม่เอามาผมเอาแต่ต้นกลางๆลำต้นก็2 นิ้วขึ้นไปแล้วล่ะครับ2 นิ้วแบบเบิ่มๆจนตกใจก็มี ผมเชื่อว่าบางต้นนะโซนที่เขาสวยนะ 30-40% จะเอาหน่วย จะได้เอาหน่วยก่อนสวนเก่านะครับที่ปลูกก่อน3 ปีบางต้นเหมือนกันนะครับบางต้นที่ไม่สวย ทำในรูปแบบของเราครับ จะไปเสื้อเซลล์หลายเด้อผมเตือนไว้ <laughs> เชื่อแค่พองามนะครับเรื่องยาเรื่องอะไรเคมี เรื่องอัน ผู้ใดบอก 100% 100% ปลูกติดฉีดอันนี้ติด 100% ฉีดอันนี้งาม 100% คันผู้ใดว่าปลูกเว้าคำว่า 100% ซะเว้ากันครับ บ่มีครับบ่มีอย่าง 100% กับสวนทุเรียน ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับสวนทุเรียนของท่านนะครับ ค้าขาย ลงเข่งร่ำรวยกันทุกคนครับ มีโอกาสเมื่อ ผ่านไปแล้ว มีโอกาสดีๆนะครับมีโอกาสดีๆ ทุกคนประสบความสำเร็จกันไปหมดแล้วกับผู้ติดตามของผมเนาะ ผมอยากจัดมีตติ้งสักครั้งเหมือนกันนะครับ ขายได้หน่วยสิ จ้างหมอลำมา <coughs> ลงไฮซื่อๆเนี่ยแล้วมาเต้นอยู่ไฮซื่อๆเนี่ยเอา <laughs> จ้างแอนอรดีว่ามาลงไฮ <laughs> เอาไว้มีโอกาสครับอยากเจออยากคุยกับทุกคนอยู่นะครับจัด meeting กัน กินปลากินมันเผากันครับ หน้าหนาวๆเนาะฟินมากแถวบ้านผมนี่ทะเลหมอกไม่ต้องขึ้นไปถึงผามออีแดงเลยครับมองออกจากหน้าต่างผมนี่แหละ ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับอดทนนะครับทุเรียนมันซับซ้อนจริงๆค่อยๆอดทนอย่าให้เขาง่ามหลายครับค่อยๆเรียนรู้ไปครับเขามีจังหวะโตมีจังหวะนั่งมีจังหวะยืนของเขานะครับ เรียนรู้ไปครับเรียนรู้ไปขอบคุณครับผมสวัสดีครับ